Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะโอ้เช้านี้เมื่อวานนี้คือตกลงเช้านี้หรือเมื่อวาน คือจะบอกว่าเช้านี้เนี่ยมีเรื่องที่ว่าเมื่อวานเขาไปตรวจเจอว่ามีคนที่ติดเชื้อ MPox หรือว่าฝีดาษลิง เข้ามาที่ประเทศไทย เป็นฝรั่งที่มีประวัติเดินทางไปที่แอฟริกาแล้วก็เข้ามาที่ประเทศไทย ตรวจเจอเชื้อ MPox MPox หรือว่า Monkey Pox นั่นเอง แต่ว่า WHO เขาไม่อยากให้เรียกชื่อแบบเป็นฝีดาษลิงแล้วเขากลัวน้องลิงโดนแบบโดนบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยมั้งอ่ะก็เขาให้เรียก MPox นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าไปตรวจเจอเนี่ยไม่เจอ clade 2 แต่ว่าเจอ clade 1 clade 1 แล้วเป็น clade 1B ด้วยนะ เนื่องจากว่ามันกลายพันธุ์มาจาก clade 1 อีกทีหนึ่งซึ่งไอ้ clade 1B เนี่ยมันร้ายแรงกว่าไอ้ clade 1 เฉยๆ แล้วไอ้ clade 1 มันก็ร้ายแรงกว่าไอ้ clade 2 ด้วย แต่ไอ้ clade 2 เนี่ยมันคือแพร่กระจายเร็วไป100กว่าประเทศทั่วโลกแล้ว เพียงแต่ว่าเชื้อมันไม่รุนแรงมาก แต่ไอ้ clade เนี้ยมันไม่ได้แพร่กระจายเร็วแต่ว่ามันเชื้อมันรุนแรงนะคะ ถามว่ารุนแรงกับใคร ก็รุนแรงกับคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนะก็คนที่อาจจะติดเชื้อ HIV คนที่เป็นเอดส์แล้วก็มีเด็กอายุที่อายุน้อยกว่า 1 ขวบ แล้วก็ผู้หญิงตั้งครรภ์อะไรแบบเนี้ยก็กลุ่มเราเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะระยะฟักตัวอยู่ฟักตัวอะไรล่ะฟักตัวหรือว่าฟักเชื้อ ระยะฟักตัวหรือว่าระยะฟักเชื้อเนี่ยอยู่ที่ 5 ถึง 14 วันนะคะ แล้วลักษณะก็จะเป็นตุ่มตุ่มตุ่มก็มีตุ่มตามอวัยวะเพศแล้วก็ตุ่มตามแบบก้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีขึ้นตามมือด้วยขึ้นตามมือ ก็จะไม่เหมือนอีสุกอีใสเพราะว่าอีสุกอีใสจะขึ้นตามลำตัวเยอะแต่ว่าอันนี้จะขึ้นตามมือเยอะแล้วก็จะขึ้นตามแบบ ตามก้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะแล้วก็บอกว่าตรงตุ่มอะตุ่มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตุ่มที่มันเป็นตุ่มๆหรือมันเป็นแบบตกสะเก็ดแล้วเชื้อเยอะมากมันเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ก็ต้องไปฉีดวัคซีน แต่ว่าวัคซีนเนี่ยก็จะใช้ได้ดีกับคนที่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะวัคซีนอ่ะโอ้โหวัคซีนเข็มละ 8,500 ฉีด 2 เข็ม แล้วก็จะมีเข็มละ 2,200 ฉีด 2 เข็มเหมือนกันคำถามคือคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ยังไม่ฟรีอ่ะคุณผู้ชมก็ต้องจ่ายตังค์ต้องไปฉีดที่สถานสวภานะ แต่เขาบอกว่าไม่ต้องฉีดทุกคน ฉีดเฉพาะกลุ่มคนที่อายุ 18 ขึ้นไปกับกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงใครบ้างที่กลุ่มคนมีความเสี่ยงก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ คนที่เกิดก่อนปี 2523 อันนี้ความเสี่ยงน้อยนะ เพราะว่ากลุ่มคนที่เกิดปี 2523 หลังปีนี้เป็นต้นไปอ่ะก็คือมันไม่มีการปลูกฝีแล้วไงพอไม่มีการปลูกฝีแล้วเนี่ยมันก็จะอาจจะมีโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อ MPox ตรงนี้ได้ แต่เวทีนี้ก็ไปดูผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเพราะผู้เฒ่าผู้แก่ท่านก็เกิดก่อนปี 2523 ก็อาจจะมีปลูกฝีแล้วสามารถที่จะทนไข้ทรพิษได้นะคะ ก็จะป้องกันเชื้อตัวนี้ไปได้ด้วยอยู่ก็เกิดปีหลังปี 2523 นะแต่อยู่ก็มีฝีนะมันใช่ไหมฝีตรงเนี้ยเนี่ยฝีตรงเนี้ยเห็นปะเนี่ยฝีอะฝีตรงนี้ก็มีเหมือนกันอ่ะก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละค่ะตอนนี้ก็ระมัดระวังกันนะคะ การติดเชื้อติดได้จากการสัมผัส ติดได้จากการมีเพศสัมพันธ์ ติดได้จากสารคัดหลั่ง ติดได้จากการใช้ผ้าเสื้อผ้าเช็ดนอนหมอนมุ้งผ้าห่มร่วมกันผ้าเช็ดตัวร่วมกันผ้าเช็ดหน้าร่วมกันอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังเพิ่มขึ้นสารคัดหลั่งด้วยไอจามพ่นออกมาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่ลักษณะแบบเหมือนจะไม่สบายเหมือนจะแบบจะไอจะคอกจะแคกใส่แมสเอาไว้ด้วยนะคะ MPox นะแต่ว่าก็อย่าแตกตื่นตกใจมากจนเกินไปเอาว่าดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะแล้วถ้าใครอยู่ในกลุ่มที่จะต้องไปฉีดวัคซีนก็ไปฉีดวัคซีนนะคะแต่ก็ย้ำว่าต้องเสียตังค์นะคะวัคซีนเข็มละ 2,200 ฉีด2เข็มนะจ๊ะ